ก็ถ้าจะถอดการ์ดออกมานะครับ ให้ดันตรงนี้อันนี้มีการ์ดอยู่ ดันตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ทางนี้ แบบนี้การ์ดมันจะออกมานะครับ เมื่อถอดการ์ดออกมาแล้วครับ หายางลบมาลบตรงนี้ขอบนี้ หนึ่งด้าน แล้วก็ลบขอบนี้หนึ่งด้าน แล้วก็เป่าฝุ่น เป่าฝุ่นเศษของยางลบออกนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่เดิม อ่า ไปใส่ที่เดิมดูสังเกตร่อง ร่องนี้ด้วย ให้มันตรง ถ้าแบบนี้ไม่ตรง แบบนี้ไม่ตรงมันจะลงไม่ได้ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าตรงมันต้อง ให้มันลอย ให้มันลงร่อง ให้รอยบากลงไป พอลงเสร็จปุ๊บก็กด นี่แล้วก็กดนี้เมื่อถอดการ์ดออกมาแล้วครับ หายางลบมาลบตรงนี้ขอบนี้